สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำลิงก์หน้า WebApp นะครับถ้าเรามีหน้า WebApp หลาย ๆ หน้านะครับและเราต้องการจะทำลิงก์นะครับจากหน้าหนึ่งไปหาอีกหน้าหนึ่งนะครับเช่นหน้าแรกไปหน้าหนึ่งหน้าสองหรือก็กลับมาที่หน้าแรกอย่างเงี้ยนะครับเราจะมีวิธีการทำลิงก์หน้า WebApp อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในคลิปนี้เลยเลยนะครับ โอเคนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะใช้นะครับเว็บเดิมนะครับที่เราทำมาหลาย อี พี แล้วนะครับจากนั้นนะครับตอนนี้เรามีแค่หน้าเดียวก็คือหน้า index นะครับ ทีนี้เราจะมาเขียนโค้ดอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผมจะเริ่มจากไฟล์รหัส ดอท จี เอส หรือว่า โค้ด ดอท จี เอส นะครับ แล้วก็จะมาเริ่มจากฟังก์ชัน doGet นะครับอันดับแรกเลยนะครับ doGet นะครับใส่ตัว e เข้าไปนะครับ doGet e นะครับเดี๋ยวมันจะมีการส่งค่าพารามิเตอร์นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะปรับโค้ดนิดนึงนะครับตรง return html service เนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนเป็นนะครับตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับว่านะฮะ วรรคนะครับ html นะฮะ output นะฮะ out out output เท่ากับ var html output เท่ากับ html service นะฮะ dot create template from file นะครับแล้วก็ชื่อไฟล์คือ index นะครับ จากนั้นนะฮะ ก็ evaluate ลงมา copy นะครับตัวแปรนะครับแล้วค่อยมา return ตรงนี้นะครับ return นะฮะ return นะครับ control V นะฮะ html output นะครับ dot evaluate นะฮะ ทีนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการ return แบบนี้นะครับให้นะครับ พิมพ์นะครับ if ขึ้นมานะครับ if วงเล็บเปิดนะครับเปิดปิดนะฮะ เสร็จแล้วก็ปีกกาเปิดนะครับ ส่วนปีกกาปิดนะครับเดี๋ยวเราเอามาปิดข้างล่างนะครับ Ctrl X นะฮะ Ctrl V นะครับ if อะไรนะครับ if เครื่องหมาย ตกใจนะครับเครื่องหมาย asterisk เครื่องหมายตกใจนะครับ e dot parameter นะฮะ parameter ถ้า e dot parameter dot page นะฮะ เราจะ ส่ง parameter ที่ชื่อว่า page นะครับไปเช็คตรวจสอบดูนะครับถ้า ไม่ใช่ e parameter dot page นะครับก็ให้ html output เนี่ยนะครับมันแสดงหรือว่ามันรันไฟล์ index นะครับมันรันไฟล์ index นะฮะ แต่ถ้านะฮะ ไม่ใช่ index ล่ะนะครับ ให้ทำอะไรนะครับ ให้ return นะครับอ่า copy มาเลยก็ได้นะครับ return html นะฮะ ตัวนี้เลยก็ได้นะฮะ copy มาก่อนนะฮะ control C นะครับ ให้ return html service นะ dot create template from file นะครับ แต่ตรงนี้นะครับให้นะฮะเปลี่ยนเป็น e นะฮะ dot parameter นะฮะ e dot parameter แล้วก็สี่เหลี่ยมก้ามปูนะครับ ใส่ single quote ลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า page ลงไปนะครับ แล้วค่อยมานะครับ dot evaluate นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ อันนี้เป็นส่วนของนะครับโค้ด do get นะครับที่เรามาเพิ่มเติมจากคราวที่แล้วนะครับ จากนั้นให้เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ชื่อฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน get U R L นะฮะ get U R L นะครับ ชื่อฟังก์ชันวงเล็บเปิดปิด เสร็จแล้วก็ปีกกาเปิดปิดนะฮะ ในฟังก์ชันนี้นะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง var นะครับ U R L นะฮะ มีค่าเท่ากับนะครับ script script app นะครับ script app dot get service นะฮะ dot get s get service อ่าตัวที่ สามนี่ครับ get service แล้วก็ dot get U R L นะฮะ get U R L นะฮะอ่าก็คือชื่อฟังก์ชันนี้แหละนะครับ จากนั้นก็ให้ return นะฮะ return U R L อ่าโอเคนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ กด save นะกด save ไปก่อนนะครับ มี สอง ฟังก์ชันนะครับ ก็คือเราจะใช้ฟังก์ชัน do get นะครับ มีการเพิ่มพารามิเตอร์นะครับ เช็คพารามิเตอร์เพจขึ้นมานะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน get U R L นะฮะ get U R L ก็คือให้มันไปดึง U R L นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ ให้เรามาสร้างนะครับหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่ index นะครับ มีแค่ index อันเดียวเลยนะครับ วิธีการนะครับก็มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ บวก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จากนั้นผมจะตั้งชื่อว่านะครับเพจหนึ่งนะฮะหน้าเพจหนึ่งอย่างเงี้ยกด enter นะครับ ตั้งชื่อว่าเพจหนึ่งนะฮะในเพจหนึ่งนี้นะครับ ก็จะใส่ข้อความเข้าไปนะครับ เอช หนึ่ง ก็แล้วกันนะฮะ เอช หนึ่ง slash เอช หนึ่ง นะครับ แล้วก็ใส่ข้อความว่านะครับ นี่คือนะฮะหน้า หน้าที่หนึ่งนะครับโอเคนะครับเพื่อเราจะตรวจสอบว่ามันมาถูกได้ไหมนะครับ นี่คือหน้าที่หนึ่งนะฮะ จากนั้นเราจะสร้างปุ่มนะครับ ถ้ามีการคลิกแล้วก็ให้กลับมาที่หน้า index อย่างเงี้ยนะครับ วิธีการนะครับ พิมพ์ เครื่องหมายน้อยกว่านะครับแล้วก็เครื่องหมาย question mark ว่า ยู อาร์ แอล นะฮะ มีค่าเท่ากับ get ยู อาร์ แอล นะฮะ ยู อาร์ แอล ก็คือมีค่าเท่ากับฟังก์ชันนะครับที่เราเขียนที่ code dot จี เอส นั่นแหละนะครับ ยู อาร์ แอล เท่ากับ get ยู อาร์ แอล นะครับ semicolon นะครับเครื่องหมาย question mark นะครับ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าปิดแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะ enter ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ทำลิงก์นะครับก็คือ a h r e f นะครับการทำลิงก์ h r e f อ่า h r e f มีค่าเท่ากับนะครับ ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่านะครับ แล้วก็ question mark นะฮะ เท่ากับนะฮะ ยู อาร์ แอล นะฮะแล้วก็เครื่องหมายคำถามนะครับ เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็เครื่องหมาย คำถามนะฮะตัวนี้จะเป็นการส่งพารามิเตอร์ page ไปนะครับ page นะครับ page มีค่าเท่ากับนะฮะ ตัวนี้เราจะส่งมาที่ index นะครับเท่ากับ index นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหนึ่งนะครับเราเขียนโค้ดที่หน้าหนึ่ง มีค่าเท่ากับ index นะฮะ จากนั้นก็ปิดนะฮะ แล้วก็นะฮะ เดี๋ยวจะทำเป็นปุ่มก็แล้วกันนะครับเป็น input นะ input ใช้ เป็นแบบ button นะ button เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่าง ทำปุ่มง่ายๆนะครับ button จากนั้น name นะ เท่ากับ button นะฮะ แล้วก็ value นะฮะ เท่ากับ ตัวนี้ก็คือกลับหน้าหลักเนาะ หรือหน้า home นะครับอาจจะใช้คำว่า กลับ หน้าหลักนะฮะ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ สัญลักษณ์นี้นะฮะ แล้วก็ slash a นะฮะ ทำเป็นลิงก์นะครับต้องเป็น slash a แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ a h r e f นะฮะ แล้วก็ลิงก์ไปที่หน้า index นะครับแล้วก็ตัวนี้เขาทำปุ่มนะครับชื่อปุ่มว่ากลับหน้าหลักนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ copy นะครับ copy ลิงก์นี้เลยนะครับ Ctrl C นะครับกดปุ่มบันทึกนะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้า index นะครับหน้า index ของเราตอนนี้ยังไม่มีปุ่มที่จะลิงก์ไปหน้านะครับ หน้าหนึ่งนะฮะเราก็จะสร้างนะครับปุ่มเดียวกันนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเอามาไว้ทดสอบข้างล่างนะครับ ข้างล่างปุ่ม submit ก็แล้วกันนะครับ อาจจะใช้ P นะครับ ขึ้นหน้าใหม่นะครับ P แล้วก็วางลิงก์นี้ลงไปนะครับ ลิงก์นี้เราจะให้ไปเปิดเพจหนึ่ง ดอท เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเพจหนึ่งนะครับ P A G E นะครับเพจหนึ่งนะฮะ ถ้ากดปุ่มนี้ให้ลิงก์ไปที่หน้าเพจหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้ก็บอกว่า ไปที่หน้าหนึ่งนะครับ ปุ่มหน้าหนึ่งโอเคนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มบันทึกครับ กดปุ่มบันทึกนะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับสามส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือฟังก์ชัน do get นะครับ เราก็มาเพิ่มโค้ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน get ยู อาร์ แอล นะครับ เพื่อจะดึง ยู อาร์ แอล ของ ตัวตัวหน้าเว็บนะฮะ จากนั้นในหน้า index นะครับ เราก็มาสร้างปุ่มตัวอย่างทดสอบนะฮะ ตรงนี้นะฮะ สร้างปุ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างหน้าเพจใหม่ขึ้นมาหนึ่งหน้านะครับ แล้วก็ใส่คำว่านี่คือหน้าหนึ่งนะฮะ จากนั้นก็นะครับ ให้นะครับมัน get ยู อาร์ แอล ก่อน แล้วก็ตามด้วยส่งพารามิเตอร์เพจนะครับ เท่ากับ index นะครับไปด้วยนะครับ มันก็จะเป็นการกลับมาที่หน้าแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ กดปุ่ม refresh ครับ ข้อผิดพลาดบรรทัดที่ สี่สิบสี่ บรรทัดที่ สี่สิบสี่ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับอ๋อนะครับ ลืมครับ ลืมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลืมลืมลืมนะครับ Control C นะครับ ขาด ยู อาร์ แอล นะฮะ ขาด ยู อาร์ แอล นะครับ โอเคนะครับ เนี่ยขาดตัวนี้นะครับ มันเลยไม่รู้ว่า ยู อาร์ แอล นี้มาจากไหนนะครับ กดเซฟใหม่ครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูซิ บรรทัดที่ สิบ นะฮะ get ยู อาร์ แอล is not function นะครับ บรรทัดที่ สิบ อ่า บรรทัดที่ สิบ function get ยู อาร์ แอล is not function อ๋อ ขาดไปนะครับ เห็นแล้วนะครับ ขาดวงเล็บเปิดปิดตรงนี้นะครับ โทษที โอเคนะครับ อ่ะ การพิมพ์ก็มีโอกาสผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวถ้าโค้ดนี้สำเร็จนะครับ เดี๋ยวจะแชร์โค้ดให้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะ อันนี้ก็จะทดสอบนะครับ ให้ดูเลยนะครับ จากนั้นก็ refresh ใหม่ครับ โอเคอ่ะมาแล้วนะครับ จากนั้นก็จะมีปุ่มหน้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองคลิกดูนะครับ คลิกหน้าหนึ่ง ไปไหมอ่ามาแล้วนะครับ นี่คือหน้าที่หนึ่งไหมครับ มาหน้าใหม่แล้วนะครับ จากนั้นเราลองกลับหน้าหลักดูนะครับ คลิกกลับหน้าหลัก มายังอ่ามาเรียบร้อยนะครับนะไปหน้าหนึ่งกลับหน้าหลัก เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวเราลองนะครับสร้างหน้าที่สองนะครับ คลิกไปที่ สาม จุดนะครับ แล้วก็ลองทำสำเนานะครับอ่าทำสำเนาเลยนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นเพจสองอ่าสมมติว่าเป็นหน้าอื่นนะครับ เป็นเพจสองแบบนี้นะครับ กดปุ่ม enter นะครับอ่าเราก็จะได้เพจ สอง ดอท เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการกลับไปที่หน้า index เหมือนเดิมนะครับ กลับไปที่หน้าหลักนะครับ ตรงนี้เราก็บอกว่านี่คือหน้าที่สองอ่าใส่ข้อมูลไปว่านี่คือหน้าที่สองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปทำปุ่มนะฮะไปทำปุ่มในหน้า index เพิ่มนะครับ เราก็ copy นะครับโค้ดนี้เลยนะครับ copy บรรทัดนี้นะครับ Ctrl C นะครับ จากนั้นขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ขึ้นบรรทัดใหม่เป็น บี อาร์ ก็ได้นะครับ บี อาร์ กด Enter นะครับ Ctrl V นะครับ แล้วตรงนี้ก็บอกว่าให้ลิงก์นะครับไปหน้าสองเพจสอง เสร็จแล้วเราก็นะครับมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับจากหน้าหนึ่งเป็นหน้าสองนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh กันดูนะครับ อ่าตอนนี้มีสองปุ่มแล้วนะครับ คือหน้าหนึ่งกับหน้าสองนะครับ เดี๋ยวเราลองคลิกไปที่ปุ่มหน้าสองนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ นี่คือหน้าที่สองนะครับ กดกลับหน้าหลัก อ่าก็กลับมาหน้าหลักนะครับ ไปที่หน้าหนึ่งครับ มาหน้าหนึ่งนี่คือหน้าหนึ่งนะครับ กลับหน้าหลักครับ เรียบร้อยนะครับอ่าส่วนความสวยงามนะครับ เราก็ไปนะครับแก้ไขนะครับตาม อี พี ที่เรียนมาก่อนหน้านี้นะครับ ให้สวยงามนะครับ ตอนนี้เราเน้นมาที่พื้นฐานการทำลิงก์ของ WebApp นะครับ ว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ สรุปก็คือเราจะมีการนะครับสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ คือฟังก์ชัน get ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็มาแก้ไขโค้ดนะครับ ในส่วนของ do get นะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้สคริปต์เดียวกันนะในการกลับหน้าหลักนะครับ เพียงแต่ระบุเพจนะครับ ว่าเราจะให้นะครับกลับไปหน้าเพจไหนนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ไปลองทำกันดูครับ เดี๋ยวสคริปต์จะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ